สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับห้องเรียนครูนุชนะคะ วันนี้เราจะขึ้นบทที่สามค่ะ บทที่สามเป็ดหายนะคะ เราจะเรียนสระเอะ สระเอ สระแอ มีตัวสะกดนะคะ ไปดูเลยค่ะ ว่าเราจะอ่านกันแบบไหน บทที่สามเป็ดหายนะคะ ในบทนี้เราจะมีทั้งสระเอะ สระเอะ สระเอ แล้วก็สระแอ มีตัวสะกดนะคะ เรามาเริ่มที่สระเอะก่อนเลยค่ะ บทที่สามเป็ดหายนะคะ ปอเอะดอเป็ด ฝูงเป็ด ปิติดูแลฝูงเป็ด เขามีเป็ดยี่สิบตัวแต่วันนี้ลูกเป็ดหายไปหนึ่งตัว หอเอะนอเห็น เห็นไหม ปิติถามชาลีว่า เธอเห็นเป็ดของฉันไหม ชาลีว่า เห็นสิ เมื่อตะกี้นี้มันยังอยู่ในคู ลอเอนอเลน ขี้เลน ค่ำแล้ว ลูกเป็ดยังไม่มาปิติใจหาย ปิติลุยขี้เลนไปในคู ก็เจองูจะกินลูกเป็ด ขอแอนอแขน ยื่นแขน ปิติไล่งูไป เขายื่นแขนไปจะจับลูกเป็ด พอจับตัวลูกเป็ดได้ ตัวปิติก็เลอะเทอะผอแอนอแผน วางแผน ปิติวางแผนว่าเขาจะขอให้พ่อทำเล้าเป็ด งูก็จะมากินเป็ดไม่ได้อีกต่อไป นะคะ บทที่สามเราจะรวมทั้งสระเอะ สระเอ สระแอ มีตัวสะกดนะคะคำที่ประสมสระเอะมีตัวสะกด หัดอ่านคำที่ประสมสระเอะมีตัวสะกด ปอเอะดอเป็ด ลูกเป็ด หอเอะดอเห็ด เห็ดฟาง ชอเอะดอเช็ด เช็ดมือ คอเอะมอเค็ม ปลาเค็ม ยอเอะบอเย็บ เย็บผ้า ดอเอะกอเด็ก เด็กเล็ก จากนั้นเรามาอ่าน เรื่องดาวลูกไก่กันนะคะ ดาวลูกไก่ คืนนี้ปานเห็นดาวลูกไก่เจ็ดดวง แม่เล่าว่า ยังมีตายายอาศัยอยู่ที่ภูเขา แกจะเอาแม่ไก่ ไปทำกับข้าวให้พระ พอแม่ไก่รู้ว่าจะตาย มันพูดกับลูกๆว่า ให้ลูกรักกัน ดูแลกันนะ แม่กำลังจะจากเจ้าไป ลูกไก่ยังเล็กนัก แต่รักแม่มาก พอเห็นแม่ตาย ทุกตัวก็ตัดสินใจ กระโดดเข้าไปในกองไฟ ตายตามแม่ของมัน ไก่ทุกตัวก็คือ ดาวลูกไก่ที่เห็นอยู่ในท้องฟ้า ขอโทษค่ะ ในฟากฟ้า นะคะ วันนี้คืนนี้กลางคืน นักเรียนไปดูสิคะ บนท้องฟ้านักเรียนจะพบดาวลูกไก่ไหมนะคะ มันจะเรียงเป็นก้อนแบบนี้ เป็นกลุ่มแบบนี้นะคะ สำหรับ คลิปสระเอะนะคะ เราอ่านสระเอะมีตัวสะกดก่อนนะคะ นักเรียนอ่านให้คุณครูฟังนะคะ ทั้งบทที่สาม แล้วก็เรื่องดาวลูกไก่ด้วยนะคะ อ่านส่งคุณครูนะคะ จากนั้น เรามาหัดอ่านสระเอะ มีตัวสะกดอีกนะคะ พยัญชนะต้น สระเอะ ตัวสะกด คำนะคะ ตัวสะกดก็จะเป็นดอเด็ก นอหนู บอใบไม้ งองู แม่กด แม่กล แม่กบ แม่กง นะคะ ชอเอะดอเช็ด มอเอะดอเม็ด กอลอเอะดอเกล็ด ขอเอะนอเข็น ปอเอะนอเป็น หอเอะบอเห็บ ลอเอะบอเล็บ กอเอะบอเก็บ ชอ ขอโทษค่ะ ซอเอะงอเซ็ง ลอเอะงอเล็ง คำสระเอะนะคะ เมื่อมีตัวสะกดสระอะจะเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คู้นะคะ เราเคยเรียนแล้วตอนเทอมหนึ่งนะคะ นักเรียนจำได้ไหม ครูได้สอนไปแล้วนะคะ หอเอะบอเห็บ หอเอะดอเห็ด ขอเอะนอเข็น ปอเอะดอเป็ด ดอเอะกอเด็ก ขอเอะมอเข็ม จอเอะดอเจ็ด นะคะ นักเรียนฝึกอ่านไปตามคุณครูเลยนะคะ เวลาที่คุณครูพาอ่านนักเรียนก็ อ่านไปตามเลยนะคะ ตามนี้จากนั้นเรามาดูการบ้านกันนะคะ การบ้านก็คือให้นักเรียนคัดแบบฝึกอ่านนะคะ แล้วนำคำมาแต่งประโยครวม สิบ ข้อค่ะ แบบฝึกอ่านสระเอะนะคะ มีคำซ้ำหนึ่งคำก็คือคำว่าชอเอะดอเช็ดนะคะ ตรงนี้ซ้ำนักเรียนก็เขียนแค่ครั้งเดียวนะคะ ปอเอะดอเป็ดเขียนแบบนี้เลยนะคะ หอเอะดอเห็ด ไม่ต้องตีตารางนะคะ เขียนต่อลงมาเลย จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้า ข้อนะคะ ให้เลือกนำคำมาแต่งประโยคแค่ สิบ ข้อนะคะ นักเรียนคัดอันนี้ลงมาก่อน แล้วแต่งประโยคหน้าถัดไปนะคะ เลือกคำมาแต่งประโยคนะคะ เวลานักเรียนเขียน นักเรียนก็อ่านไปด้วยค่ะ เขียนปอปาก็ปอ เอ ดอ เป็ดนะคะ เขียนหอหีบก็หอ เขียนสระเอะก็เอ ดอ เห็ดนะคะ อ่านไปด้วยพร้อมกับคัดไปด้วยนะคะ นักเรียนจะเขียนตามคำบอกได้ถูกต้องนะคะ สำหรับคลิป บทที่สาม เป็ดหายนะคะ เป็นการฝึกอ่านสระเอะมีตัวสะกด คลิปนี้ครูก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ